สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ครูจะให้ฟรีสไตล์ครับมื้อนี้พาพี่น้องไปหว่านข้าวครับพี่น้องนะเดินทางตามกันมาครับ ไปชมบรรยากาศนะครับในช่วงเช้าๆอย่างสี่นะครับ ถ่ายทำที่บ้านหัวนาซาดนะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ นี่นะครับบรรยากาศในช่วงเช้าในการเดินทางครับพี่น้อง อ่าหน้าผู้อื่นเขาก็เรียบร้อยไว้แล้วครับนาผมพวกเขากำลังสิไปหว่านครับวันนี้ อ่าสิลงข้าวเหนียวนะครับนี่บรรยากาศในการเตรียม ข้าวนะครับอ่าอาจจะเป็นหว่านมือนะครับนะเป็นหว่านมือ นะบอกคือทางบ้านเขาใส่รถกันแล้วนะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับ ในช่วงเช้าเช้านี่ครับเบิ้งเขาทางทางครับพี่น้อง เขาก็กำลังงามนะครับนี่อันนี้เพิ่งก็กำลังหว่านให้กันครับ อ่าโอ้ยโยกคักโยกเนี่ย <laughs> นั่งรถไถเอาโอเคครับเดี๋ยวไปผุนกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยครับเมื่อคืนฝนตกครับ เป็นหน้ามีน้ำเหรอเบิ่งที่ล่ะ นี่ครับถนนก็ไปยากครับนี่ <laughs> ครับ คนนะน้ำหน้าเพิ่นหลายขนาด ครับ ถนนฟังห่วยครับพี่น้อง เออเจิดเจิดเจิด โอ้โอ้โยกโยกโยก ไป ลุย เมื่อคืนนะครับเดินทางมาร้อยเอ็ดนะครับฝนตกตลอดทางนะครับนะ วันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศว่าอยู่หน้าไอ้ของเรามีน้ำบ่นะครับ นี่แหละครับ <coughs> ฝนตกปะทะดินลูกรังครับพี่น้องไปยากขนาดนั้นบัดนี้ <laughs> รอฟรีเลยครับ อ่าครับบรรยากาศเขากำลังงามครับกำลังงอกครับ ถนนก็ไปยากยาก เออคักแห้งคักแห้ง รอจะสีบหมุนนะครับ <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศของการเดินทางครับผม ถ่ายมาฝากก่อนที่ฮอดหน้านะครับก่อนที่ ฮอดหมองวานนะครับ หน้านี่สีลงข้าวเหนียวหมดเลยนะครับนะ <laughs> สุดยอดอีหลี ปาดโหดแห้งพี่น้อง จนมันปั่นเอา <laughs> ปั่นเอาดินขึ้นมาจะติดเต็มมันแล้วนั่นน่ะ โอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็น เนี่ยตอนนี้ก็ฮอตหน้าแล้วครับ มาแต่หกโมงเช้าพุ่น ตอนนี้หกโมงสามสิบเอ็ดเดินทางสามสิบ สามสิบนาทีเลยครับบ้านโถถนนแค่นี้หนึ่งบ่ได้ใกล้เลยครับแต่ว่า ถนนนี่มายากแห้งครับนะ นี่ก็เพิ่นก็หว่านไปกันเกือบจะหมดแล้วล่ะครับนี่เหลืออยู่ของตะเฮาอันเดียวนี่ล่ะ นี่ <laughs> มองเหลือสองอันนี่ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมื้อนี้ทำการหว่านกันครับลงข้าวเหนียว ทางพุ่นมันก็แล้วหมดแล้วนี่ทางพุ่นนะ นะครับนี่ ตอนนี้ก็จนออกเขียวงามของเพิ่นนะครับ บรรยากาศมุมสูงครับพี่น้อง นำมาฝากมาตอนครับผม รับชมให้ด้วยนะครับนะ นี่ ครับตอนนี้ก็เฮาก็เสียเอาข้าวปูลงก่อนนะครับเดี๋ยวจะหว่านนะครับ ใส่แรงงานคนนะครับนะ เอามือเฮามาในละหว่านครับกะเอาว่าหนาหรือบางจังใดก็นั่นแหละก็บริหารจัดการเรานะครับนะตัวนี้ โอเคครับ แล้วครับบรรยากาศกำลังเริ่มนะครับกับการหว่านข้าว
ได้ได้ได้มา
อันนี้ลงข้าวเหนียวนะครับพี่น้องวันนี้
ได้ได้มาว่านนี่
เนี่ยครับเม็ดข้าวเหนียวครับ ก็ร่อนมาแน่แล้วล่ะครับผม
พอดีเลย พวกเดียวกินบ่เบิด
หวานครับพี่น้อง นี่ละหวานไปเรื่อยๆครับ นี่พี่น้องบรรยากาศในการหว่านข้าว นะมันก็เลยแบบยากแน่นะครับต้องแนมดีๆครับตา ในการหว่านข้าว ว่าหม่องใดทั่วบ่จังใดนะครับ
โอ้มีห่วงตัวนี้แหม
อืม นี่ <coughs> แบบกะระยะเอาครับว่า ควรจะเอาหนาแล้วบางจังใดนะครับ นี่ก็หว่าน เป็นหนาเป็นหนาไปครับนะพี่น้อง บรรยากาศในการหว่านข้าว
ที่ได้ขาดสมบ่
นะ
ซ้ำไม่อีก
ตอนนี้น้าบ่าวก็แบกเขาไปรอจุดนั้นครับผม แบกกันไป หว่านกันไป หว่านหว่านหว่าน
เป็นหยัง เว้ย
อืม
บ่ได้เอาขึ้นมา
แบกเข่าครับ อืม หวานหวาน ใกล้สิแล้วนะครับห้องนี้ เนี่ยครับเดี๋ยววนอีกรอบนึงก็คือสิหมดครับให้นี่นะครับ นี่แล้วก็สิลงไปผุดแล้วครับ <coughs> เหลือนิดน้อยครับนี่เหลือแค่นี้ละ หมดแล้ว บรรยากาศยามเช้าครับ ของวันแต่เช้าครับมันยังบ่ฮ้อนนะครับ <laughs> ครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพากันขึ้นไป อีกไฮ่หนึ่งนะครับอีกห้องหนึ่งนะครับ ไปไป นั่นแหละครับตัวนี้ ตัวนั้นตัวนั้นสีใหญ่กว่าตัวนี้เด้อตัวนี้บ่ปานใด นะ ตัวนั้นสีใหญ่ใหญ่กว่านะครับ สุดท้ายมีสองมีสองไฮ่นี่แหละนะครับ สองไฮ่สองห้อง นี่ครับมันมีเฟืองอย่างสีมันก็ อาจเม็ดเขาไปข้างนะครับอาจจะบ่เกิดก็ได้ นะครับ มีความเสี่ยง <laughs> ถ้ามีมีหญ้าไอ้มีเฟืองสิว่า ก็สิมีความเสี่ยงเสี่ยงแน่อาจจะเกิด อาจเกิดอากาศจะเกิดอยู่แต่ว่าเฟืองบ่เน่าง่ายก็อาจสิตายได้เขานะครับ เพราะว่ามันบ่ฮอดดิน นะครับแต่ตัวใดมันแทงหากไปหาดินได้มันก็รอดนะครับ เอาบาดนี้ก็สิมาลงตัวนี้แหละครับบัดนี้ นี่ครับนี่ละมีแค่ตัวนี้แหละครับ ใหญ่เติบอยู่นะครับ ฝนตกมาเมื่อคืนก็พอมีอุ่มน้ำแน่เพราะมันซุ่มนะครับเมื่อคืนนี้ อ่าเดี๋ยวทำการหว่านกันครับผม แบกเขาย้ายไว้ก่อนครับพี่น้องแบกไว้ย้ายไว้เพราะมันบ่ได้ เพราะมันบ่ได้ย่างใกล้เห็นไหมเออ ตั้งไว้นี่ละ ตั้งไว้กลางๆนะครับอันนี้ก็สิย้ายไปทางพุ่นนะครับ เนี่ยโอเค อ๋อนะครับ มีแต่ห้วยมีแต่หญ้าไว้ <laughs> แต่ดีนะครับแถวนี้เป็นเฮ็ดนาปลอดสารนะครับ นะพอถอผมเองเนี่ยเฮ็ดนาปลอดสาร ไผอยากได้เขาก็ติดต่อมา สีให้ส่งให้เลยครับ สีให้ข้าวสารเด้อไผมักสุขภาพบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า สนใจติดต่อเราได้นะครับมีลงสีหน่อยแล้วสีละอัดส่งให้ไปรษณีย์ให้ครับ อันนี้เห็ดข้าวเหนียวด้วยครับหน้านี่ ข้าวเหนียวอยากได้กับบอกข้าวเจ้าก็มีนะครับปลอดสารพิษแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่า มาครับเริ่มครับ เริ่มกันเลย อ๋อ ที่ทางทางยาวพี่ครับนะ หว่านไป
ไก่เขาเจ็ดเขาจ้า ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกัน ไม่ต้องใส่ข้าวเหนียวด้วยล่ะ
<laughs>
ไก่ต้องใส่ข้าวเหนียว
เนี่ยมันปนกันเนาะ ใส่ข้าวเหนียวคือกันครับบ่เป็นหยัง นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับผม บ่ทีบ่หนาบ่บางเกินไปพอดีพอดีนะครับแล้วก็หว่านเพื่อไว้นำครับพี่น้อง กันไว้ เพื่อมันแหลงมันหยังเพื่อเม็ดใดบ่สมบูรณ์นะครับ อันใดมันบ่เกิดนะครับผม ไปครับต่อครับ ไปเริ่มเลย อ่าเริ่ม ก็สิใส่ข้าวปลูกหลายแน่นะครับเพราะว่ามันบ่คือรถ คันรถนี่มันสิคำนวณให้เราเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าอยู่หน้าเราไป เหลือกลับมาหลาย <laughs> เออเกิดดีนำเลยนะครับตอนนี้คนเขาก็ กะระยะด้วยตานะครับอันไหนมันบ่ ดีเขาก็เสริมนะครับอันไหนมันบางเขาก็ เขาก็หว่านเพิ่มมาสินะครับ ครับผมมันก็สิมีหนาแหน่บางแหน่พอดีแหน่ครับเป็นเรื่องปกติเลยครับ <laughs> เพราะว่าหลายคนนะครับมันก็สิกาบ่ได้ปานใดนะครับนี่ก็คือข้อเสียของการ เอาคนหว่านนะครับเพื่อแต่ว่าจังไดก็ตามแต่บางคนอาจจะหว่านได้ดีก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับซุปีประสบการณ์ที่เฮ็ดหน้ามากอะ ก็จะเป็นจังซี่ตลอดนะครับนะมันคำนวณข้าวปลูกบ่ได้นะครับบางทีคนเขาเก่งเขาก็อาจจะคำนวณได้อยู่ดอกว่า แต่ว่าพวกเขามันมือใหม่นะครับนะ เขาปลูกมา ใส่สิหมดเลยครับหมดเลยล่ะอันนี้เหลือสอบเดียวได้สิ เอามาจากสอบบุละหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดสิบสอบนี่ นะ พอปะเนาะ <laughs> พอกับไปเอาใหม่ครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะสอบนี้เป็นจั่งใด เหลือหนาเดียวนี่นะครับ อันนี้สางครับ <laughs> เป็นพุ่มไม้อยู่นี่สางนะครับสีเงา ลงไปผุนกับมดแหละครับ นะ อันนี้ <laughs> สงสัยสิสงสัยสิบ่พอแล้ววะ งานบ่ <laughs> ของใจอยู่ เออบ่พอก็ยั่งหน่อยล่ะ มัน สองคู่ก็พอดอก
มาละไป คือวันเสาร์มื้อนี้วันเสาร์มันเฮ็ดเอง
เอาละครับใกล้สิแล้วแล้วครับ นี่เหลืออยู่นิดเดียวนะครับ นี่ครับเหลืออยู่ซ้ำนี่ครับตอนแรกว่าสิบ่พอสิพออีดอก <laughs> คันผมบ่หวาน <laughs> ถ้าผมหวานนี่บ่พอดอก <laughs> มือหนักโพด นะครับนี่เป็นกะระยะเอานะครับ ระยะเอาว่าพ่อวอนะครับนะนี่นี่พ่อแน่นอนนะครับเพราะว่าเรือ น้ำพ่อกับเรือลายอยู่นะครับนี่น้ำนองกับเรือคือกัน นะครับว่านให้มันหมดหลดนะ ว่านให้มันหมดเลยเสริมเสริมไปไม่ต้องเอาเมื่อหรอกครับนะมันเรือซ้ำนี่นึง
เดี๋ยวหันต้องไปหน้าเดียวงอน
อืม อ่าบรรจบบรรจบเรียบร้อยแล้วครับผม อ่านะกสิวานให้หมดครับ เขาได้มือนะครับอ่าเหลือได้ทางวานเสริมเข้าไปครับนะ ป้องกันไว้นะครับอ่ามันบ่แน่นอนหรอกครับอีหยังกระสาง <laughs> แนวมันเป็นเมล็ดพืชนะครับเนาะอันใดเกิดก็ยังว่าเกิดอันใดบ่เกิดก็คือบ่เกิดนั่นแหละเออ เสริมเข้าไปครับบ่เป็นหยังครับยังอยู่ในนาคือเก่าล่ะล่ะนะอยู่ในนาคือเก่า เกิดหน่อยเกิดหลายก็อยู่ในนี้ละนะครับนะ เอาละครับตอนนี้เราก็เดินทางกลับบ้านครับนะเพิ่นสิมาปั่นย่ามไหนก็บ่ฮู้ครับเดี๋ยวครับปล่อยทิมไว้นี่ก่อนนะครับ รอจนไอ้รถไถเพิ่นมาย่ามไหนก็ย่ามนั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันก่อนล่ะครับ ตอนนี้ ครับกับบรรยากาศการเดินทางค่อยๆขั้นไปคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าดินลูกรังครับดินเหนียวครับนะ แล่นยากยากพี่น้อง ตอนมาน่ะแล่นอยู่คันเดียว พอตอนนี้ อ่าพี่น้องเขาก็มาบ้านเขาหลายคนนะฟังผมนะครับแต่เลยใกล้เป็นว่า ถนนเริ่มเละแล้วครับผม โอ้ค่อยค่อย เออก็เข้าหมู่บ้านแล้วนะครับผม ตอนนี้เข้าหมู่บ้านแล้วเนี่ย พูดลูกสาวเล่นที่พูด ครับตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้วนะครับผมนะ ไอ้ลุงอยู่กับคุณย่าตัวนี้ เป็นหยังลูก มีน้ำมูกว่ามื้อนี้
นี่โห
นี่
อืม
โอ้ย หายใจแห้งบ่
ที ทีไลท์แปะ
เอา ท้องเสียอีกเหรอ หึ
ทีออก
อ๋อนึกว่าท้องเสียไทยซื่อๆอ่า <laughs> เอ๊ะเล่นกับยาละป่านนี้ พอไปวานเขามา เล่นเลยเล่นเลยของเล่นนะลูก อ่า นี่แหละครับเดินทางไปตั้งแต่หกโมงนะครับ ครับก็เดินทางตั้งแต่หกโมงเช้านะครับตอนนี้เพิ่งมาถึงนะครับก็ แปดโมงห้าสิบสามเนาะครับเนาะก็เกือบเกือบสองชั่วโมงเฮ้ยแม่นบ่หกเจ็ดแปดเก้าเกือบสามชั่วโมงนะครับขาดอยู่นิดเดียวนะครับเพราะว่ามันกับบ้านมาร่นดอกเขาแต่ว่าการเดินทางค่อนข้างยากครับมันเป็นทางลูกรังนะครับก็เลยยาก นะอ่าโอเคครับคลิปนี้คลิปไปบ้านเขานะครับว่าสิถ่ายรอถ่ายเพิ่นปันล่ะเพิ่นบ่ไปปันง่ายครับจะสิเฮ็ดจังไดก็เลยบ่ได้ถ่ายมาฝากนะครับเนาะกะจังไดก็ เป็นเพียงประมาณนี้แหละครับคลิปนี้ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายครับประมาณนี้พาไปหว่านเขาซื่อๆดอกพาพี่น้องมาเบิ่งนะบรรยากาศการ อ่าทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเพิ่นนะครับกับบ้านผมก็แตกต่างกันเนาะ <laughs> กับการเดินทางก็แตกต่างกันอ่าโอเคครับเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวนี่ครับกับกับคุณยากับคุณหลานเพิ่นนะครับอ่ะโอเค ลาท่านผู้ชมเพียงนี้เนาะบ๊ายบายบ๊ายบายเจ้าลูกแล้ว บ๊ายบายเป็นบ่ อ่าเนี่ยมันซื่อเว้ยเอ้ยบ๊ายบาย